การแสดงของนิสิตแพทย์รุ่นพี่ปีที่2ครับขอเชิญชมและรับฟังได้เลยครับ
อุ้ย มองไม่เห็นหน้าใครเลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมศิวดลนะครับ
ดิฉันวัชราพรสารสนิทค่ะ
วันนี้นะครับเราสองคนก็ได้รับเกียรติอันสูงสุดของชีวิตนะฮะ
ได้รับ
จะเป็นความภาคภูมิใจไปจนชั่วนิจนิรันดรของวงตระกูลนะครับ ให้มาเป็นพิธีกรนะครับ วันนี้ก็จะเป็นการแสดงของพวกผมนะครับ นิสิตปี2
ค่ะ แต่ว่าวันนี้เป็นการเดินแฟชั่นโชว์นะคะแต่ว่า
จริงๆจะเป็นแฟชั่นโชว์นะฮะครับผม
ใช่แต่ว่าเป็นแฟชั่นอะไรนั้น เราขออุบไว้ก่อนนะคะ แต่ว่าก่อนเป็นแฟชั่นนั้นเราเชิญดาราเกาหลีมาค่ะ ในเป็นวงคาร่านะคะ
ซึ่งวันนี้นะฮะ มาจากเกาหลีแบบว่าสดๆร้อนๆเลยนะครับเพิ่งลงจากเครื่องแล้วก็ให้เกียรติกับพวกเรามากนะครับ เธอก็จะมาโชว์ในเพลง
honey ค่ะ
Honey ครับผมขอเสียงปรบมือต้อนรับคาร่าด้วยครับ
ค่ะ
ครับผมก็ โอ้โห ผมทำอะไรผิดนะครับทำไมไม่